โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมสำหรับวันนี้ครับ เรามาดูกันครับกับสุดยอด Data Weapon ของ Dendoh นะครับ ในเซตของ Super Minipla Gear Fighter Dendoh นั่นเองครับ โดย Data Weapon ที่เราจะรีวิววันนี้ครับคือ Data Weapon ที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ นั่นก็คือ Phoenix Aile นั่นเอง ซึ่ง Phoenix Aile ครับจะเป็นยังไงสามารถทำอะไรได้หน้าตาเป็นแบบไหนครับ เดี๋ยวเรามาทำการรีวิวหน่อยครับผมโอเคเพราะฉะนั้นมาดูกล่องกันก่อนนะครับสองกล่องครับ นี่เลยครับกับเดนโดตอนติดตั้ง Phoenix Aile เข้าไปนะครับ จะเห็นว่าเป็นปีกนกครับขนาดใหญ่ที่ติดอยู่ข้างหลังเดนโดในรูปแบบนี้นะครับ แต่ว่าเป็นหนึ่งในอาวุธ Data Weapon ที่ต้องครับว่าอลังการงานสร้างมากๆนะครับกับตัวนี้นะครับ โดยในกล่องครับจริงๆแล้วเนี่ยกล่องให้มาทั้งหมด 3 อย่างเลยนะ แต่วันนี้ครับเราจะมาโฟกัสกันในส่วนของ Phoenix Aile ในเวอร์ชันของ dendoh กันในรูปแบบนี้นะครับโอเคเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูของกันเลยดีกว่าครับสำหรับตัวของครับ Phoenix Aile ครับคือ นี่เลยครับ นี่คือ Phoenix Aile นะครับ ปีกนกฟีนิกซ์ขนาดใหญ่ที่จะติดตั้งเข้ากับตัวของเดนโดนั่นเองนะครับผมต่อเลยครับว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างงดงามแล้วก็อลังการมากๆนะครับโอเคเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาขยับปีกแล้วก็มาเริ่มติดให้กับตัวเดนโดกันเลยดีกว่านะครับโอเค แบบนี้นะครับ เดี๋ยวแพนกล้องขึ้นนิดนึง จะเห็นนะครับว่านี่คือ Data Weapon ที่มีขนาดใหญ่แบบใหญ่มากๆ อลังการมากๆนะครับโอเคเพราะงั้นเราก็ Phoenix Drive Install พอทำแบบนี้ครับเดนโดก็จะเรียกปีก Phoenix Aile ครับขนาดใหญ่ขึ้นมาติดที่หลังแบบนี้นะครับผมเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับกับ dendoh Phoenix Aile นะครับผมในร่างนี้นั่นเองนะครับ โดยร่างนี้ในเรื่องครับเป็นร่างที่โผล่ออกมาเนี่ยในตอนสุดท้ายครับไม่สิตอนเกือบสุดท้ายเลยนะครับ เพราะว่าฟินิกซ์ครับก็โผล่มาช่วยเหล่าพระเอกครับในตอนสุดท้ายในศึกสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งเราว่าถ้าเกิดไม่มีฟินิกซ์ในตอนนั้นครับต่อเลยครับว่าเดนโดเนี่ยก็แทบจะไม่เหลืออะไรไปสู้กับเหล่าตัวร้ายเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งพอติดฟินิกซ์เข้าไปครับจะเห็นว่าเดนโดของเราก็จะกลายเป็นหน้าตาแบบนี้ครับอลังการงานสร้างแล้วก็เท่มากๆเลยครับกับการที่เป็นเดนโดครับแล้วก็มีปีกขนาดใหญ่เนี่ยติดอยู่ข้างหลังในรูปแบบนี้นะครับโอเค ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของความสามารถของ Phoenix Aile กันดีกว่านะครับ Phoenix Aile ครับไม่ได้มีดีแค่ขนาดใหญ่เพียงแค่อย่างเท่านั้นครับ ความสามารถหลักของ Phoenix Aile ก็คือ พลังงานอันไร้ขีดจำกัดนะครับ นั่นแปลว่าสรุปง่ายๆคือ ถ้าเกิดติด Phoenix Aile เข้าไปครับ เดนโดสามารถใช้งานท่าไม้ตายท่าไหนก็ได้ตามใจชอบเต็มที่แบบไร้ขีดจำกัดนะครับ สามารถสาดท่าไม้ตายทุกท่าครับใส่อีกฝ่ายได้อย่างไม่ยั้งนะครับ นี่คือความสามารถของ Phoenix Aile ครับ รวมถึง Phoenix Aile เนี่ยก็ไม่ใช่แค่ปีกธรรมดาครับ เนื่องจากปีกของเขาเนี่ยก็มาพร้อมกับอาวุธแล้วก็ท่าไม้ตายด้วยเช่นกันครับ ท่าแรกสุดของ Phoenix Aile ครับ ซึ่งเป็นท่าที่เดนโดใช้เนี่ยคือท่าที่เดนโดครับจะทำการชาร์จพลังที่ปีกครับ แล้วก็บินเข้าไปครับใช้ปีกตรงนี้ในการตัดผ่าอีกฝ่ายให้ขาดเป็น 2 ท่อนนะครับ นี่คือท่าโจมตีหลักของ Phoenix Aile ครับ แล้วก็ต้องว่าเป็นท่าที่บอกว่ารุนแรงมากๆนะครับ อาจจะเห็นว่าเป็นแค่การบินชนเฉยๆครับ แต่ปีกของ Phoenix Aile เนี่ยมีความคมที่สูงมากๆ แล้วก็สามารถบินตัดขาดทุกอย่างให้ขาดเป็น 2 ท่อนได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ เป็นอาวุธที่ทรงพลังแล้วก็น่ากลัวจริงๆครับ หรือในเรื่องครับเป็นท่าที่เดนโดใช้คือเดนโดสามารถทำการเสก Data Weapon ครับเข้ามาติดที่แขนติดที่ขาติดที่ตัวครับแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายเหล่านั้นครับซัดออกไปในทันทีได้นะครับโดยที่ไม่ต้องทำการเปลี่ยนแบตหรือชาร์จแบตใหม่แต่อย่างใดนะครับเป็นท่าที่รุนแรงมากๆแล้วก็แน่นอนครับ Phoenix Aile ของเราก็จะมีท่าไม้ตายสุดยอดอยู่นะครับซึ่งท่าไม้ตายนี้ครับทำยากนิดนึงนะเนื่องจากของเล่นมันค่อนข้างใหญ่ก็เลยเราดึงเดนโดออกก่อนนะครับแล้วก็ พับในส่วนของตัวผ้าสีเหลืองตรงนี้ขึ้นสักเล็กน้อยนะครับจากนั้นเราทำการดึงตัวนี้ออกนะครับ แบบนี้เห็นไหมให้มันงอลงมานิดนึงดึงอีกฝั่งออกเหมือนกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าระวังหักด้วยนะครับถ้าเกิดไม่อยากเสี่ยงก็ไม่ต้องดึงก็ได้นะครับหลังจากนั้นครับเราทำการพับปีกลงมาทั้งหมด6ข้างนะครับ ชุบชุบ แล้วก็หมุนกลับมาแบบนี้ จากนั้นครับตัวเดนโดแล้วก็ action ท่าให้เขาสักเล็กน้อยนะครับให้มันตรงตามเนื้อเรื่องเนอะแล้วก็ติดกลับเข้าไป แบบนี้นะครับท่านี้ครับคือท่าไม้สุดของ Phoenix Aile ครับนั่นก็คือ Phoenix Aile Final Attack จะเป็นหน้าที่เดนโดครับชาร์จพลังไว้ที่ Phoenix Aile ครับแล้วก็ปล่อยเป็นลำแสงครับ7เส้น7สีพุ่งออกไปทำลายล้างอีกฝ่ายทั้งหมดครับนี่คือ Final Attack ของ Phoenix Aile นะครับซึ่งเป็นท่าการโจมตีที่น่ากลัวแล้วก็รุนแรงมากๆด้วยครับโดยท่าไม้ตายนี่ครับเดนโดในเรื่องเนี่ยใช้แค่ครั้งเดียวนะครับแต่ว่าสามารถกวาดล้างกองทัพของศัตรูเนี่ยออกไปได้เลยในพริบตานะครับเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วก็ทรงพลังมากๆครับกับ Phoenix Aile ในร่างนี้นะครับหรือเดนโดในเรื่องครับจริงๆแล้วมีอีกท่าหนึ่งครับนั่นคือการที่เดนโดครับจะเรียกอาวุธ Data Weapon ทุกอย่างครับมาติดเข้าไปที่ตัวครับแล้วก็ปล่อยไปท่าไม้ตาย Final Attack ออกไปพร้อมกันนะครับนั่นคือหนึ่งในท่าไม้ตายที่รุนแรงแล้วก็ทรงพลังของเดนโดครับซึ่งเดี๋ยวท่านั้นจะเป็นยังไงเนี่ยเรามาไว้ดูกันในวิดีโอถัดไปนะครับแต่นี่แหละครับคือ Data Weapon ที่แข็งแกร่งที่สุดของเดนโดครับ Phoenix Aile นั่นเองนะครับผมต้องบอกเลยครับว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับเนื่องจาก Phoenix Aile ครับถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ยไม่เคยออกของเล่นมาก่อนนะครับนี่คือครั้งแรกที่ Phoenix Aile ครับได้ออกของเล่นมาและถามว่าสวยไหมครับอย่างที่เห็นตรงนี้ครับ อลังการมากๆนะครับนี่คือ Phoenix Aile แบบที่ในอนิเมะเท่ยังไงของจริงก็เท่แบบนั้นเลยนะครับเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วก็ทรงพลังมากๆด้วยครับซึ่งแน่นอนครับว่า part นี้มันก็ค่อนข้างใหญ่นะครับการจะหาที่เก็บเนี่ยก็ค่อนข้างยากเล็กน้อยนี่อาจจะเป็นข้อเสียเพียงข้อเดียวของ Phoenix Aile ก็ได้ครับคือมันใหญ่เกินไปนะครับเลยหาที่เก็บยากแต่ติดเข้าไปก็อย่างที่เห็นตรงนี้แหละครับอลังการสุดๆสวยงามสุดๆครับได้ feel แบบเป็นอาวุธสุดยอดจริงๆนะครับกับ Phoenix Aile ชิ้นนี้นะครับผมยอดเยี่ยมจริงๆอ่ะโอเคครับนั่นแหละครับก็คือการรีวิวประจำวันนี้ครับกับ Phoenix Aile นะครับ Data Weapon ที่แข็งแกร่งที่สุดของ Dendoh นะครับผมก็บอกเลยครับว่าอลังการงานสร้างแข็งแกร่งทรงพลังเท่มากๆนะครับกับ Phoenix Aile ชิ้นนี้ครับโอเคครับแล้วก็วิดีโอประจำวันนี้ครับก็จะมีเท่านี้เลยนะเพราะฉะนั้นครับใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญครับอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย